โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเก Greangamer คนเดิมนั่นเองแล้ววันนี้อยู่กับใครบ้างเอ่ย
ดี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 
โปเกตแปดสิบเก้ากิบบุรีแปดสิบเก้าแบงค์กาโบแปดสิบเก้า
เกปุริ
และเกมวันนี้พูดแบบ
ครับ
แล้วก็แบบมาเล่นกระดานสุดโหดที่เกลียดที่สุดในสามโลกปัตตภี
พูดแบบ เอ๊ะ
สามโลกด้วยนะ
ปัตตภีโลกโลกฮีโร่ซูโซ
โหดโหดโหด และเราก็อยู่กับเกมปอย่างนะฮะปังย่าเหมือนเดิมไปแล้ว ปั๊บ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 
ปอยัง ไม่
ปอย่างปัง
ปอยัง
ปัง
ย่า
แบงหยง
ใช่
เป็นยงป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 งอ่ะ
อู
วันนี้เราไม่ตีไม่ค่อยได้ปังเลยแต่ได้ตังก็โอเค
้ตกลาวาโอ้ย
โอเค
ตกลาวา
ร้อยแปดเก้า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  จัดไป
อืม
อืม
จัดไปจ้า
โอเค
ชุดใหญ่
มันจะถึงเหรอ
ไฟกระพริบไม่รู้เหมือนกันนะผมเดาอื้อผมตีด้วยหัวใจของ
ลองดูท่าน
ชุดใหญ่
ตัวเองละโอ้โห
ไฟกระพริบ
หัวใจด้วยตัวเองแม่งไม่ลงเลย
ตีต่อไปด้วยหัวใจ
เอาแล้วนะสิบ
ปังย่า
หกใช่ไหม สิบหก
วู้
สิบหก สิบหกสิบหก
อุ้ย
สวัสดีกิฟต์
เมื่อปังอะไรๆก็ดีอืมเมื่อติดปังอะไรๆก็ดี
จ้า เอาสวัสดีคุณแบงค์
สวัสดีครับ ท่านอยู่ใกล้
โอเค
พี่ดึบ
ตีคุณครูตีไม่ถึงอยู่คนเดียว
หลุมนี้เพื่อได้
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตีเลยไหม
ท่านตียังไง
อ้าวเฮ้ยเกต
อะไรท่าน
นี่ อือเอ้ยลงเว้ยว้าว
ตีไกลแล้วลงเหรอ
โอ้โหตีไกลแล้วลงด้วย
เย็
เย
ด
โคตรเบอร์ดี้
้
วู
สุดย้อด
ตังบานเลยดิท่าน
รอเว้ยรอเว้ยวันนี้
ได้กี่ร้อยวะน่ะ
ร้อยแปด
<laughs> วู้อ้าวเขาเท่าผมนี่
อืม
ร้อยแปดเหมือนกันนี่หว่า
ก็เมื่อกี้ ใช่มันตีมันตีรอบที่สองไงไม่ใช่รอบเดียวตีเข้าเลย
อ๋อโอเคท่านโอ้โหหลุมนี้ไม่ต้องคิดมากยัดเลย
ผมผมบอกเลยว่าเมื่อกี้
เอ้าทำไมเกตเจ็ดสองอยู่คนเดียว
เปลี่ยนออนแอร์
ออนแอร์เลยนะ
อืม
ใจล้มๆไหวครับพี่เกต โอ้โหพี่เกตเป็นไงสั่นขี้มูก
วู้ ขนาดนั้นใจเย็นท่าน
ใจล้มๆไหมพี่เกต
อื
อาการเป็นไงไหนบอกหมอ
มโอ้ โอ้โหอินวันโอ้โอ้
เอาเข้าอีบ้านเหรอ
โหอินวัน เย้
โอ้โห
คนจริงเลย
ครั้งแรกในชีวิตและจิตใจ
อี
โอ้โห
โอ้
โอ้
หนึ่งพันบาทเลยรวยรวย
โอ้โห
เฮ้ยเอาชนะคุณแมนด้วยเงินไม่ได้ละ
เอาชนะคุณแบงค์ด้วยยังไงเนี่ย
คน ฟุกทำได้ยังไง
เอาเวนเลยป้าย
โอ้ โอเค
คุณแบงค์ก็แบบ
สุดยอดเลยท่านแบงค์
พอใจแล้วแพ้ได้แล้ว
พอได้แพ้แล้ว
แพ้แพ้แล้วพอใจเลยนะ
เออ
โอ้โห
ได้โฮอินวันเฉยอะโอ้โหงง
เออ
วัดใจด้วยเงินเลยเนี่ย
หลุมต่อไปตาคุณแบงค์โอบีแล้ว
ทำได้ยังไง
เออท่านแบงค์โอบีไป
โอ้โหปลาเซซิเลียมาแบบไม่มีอะไรเลยด้วยนะ
นี่
โอ
ตีเข้าไป้นี่ตีไปไกล
เปล่า
ตัวเปล่าใช่แล้วบีเกนเดอร์เอด้วยประเด็นน่ะ
โอ้โหได้ร้อยเก้าสิบเจ็ดเองเนี่ย
ผมบีกินเอ
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค
โอเค
จัดไป
หลุมนี้ไม่น่าจะถึงต้องยัดต่อ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดไป
ไ
ย่อ
โอเค
ป
นี่ไง
ชุดใหญ่ใจต้องนิ่งท่าน
เอ้ย
โอ้โหมังกรมาน่ากลัวมาก
เนี่ย
อ๋อ
สวัสดีคุณแบงค์สวัสดีคุณครู
สวัสดีท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอบนี้เราจะเอาบา
แล้วอาบาเลยเหรอ
เอาบาแหละ
อาบาอาบาเบะ
เอียง
โอเค
ไม่น่าจะได้แล้วดูแล้ว
ร้อยสี่เก้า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 
โอ้ยังอยู่ในกรีนพอได้
ร้อยสี่เก้าร้อยสี่เก้า ไปแล้วนะ
โอเคโชคดีลายมันง่ายไปหน่อย
ไปเลยหนู จงลุกโชนเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮึบ
ไปด้วยเปลวไฟแห่งไกเซอร์
เดี๋ยวนะเอาสองร้อยสี่เก้านี่หว่า
ไกเสือ
ไกเยอร์
สองร้อยสี่เก้าโอเค
โอ้
จงลุกโชนเฟรม
เอาจริงรอบนี้
ยาเส้น เอา
ยาเส้น
เวเด
<laughs> เฟรมเฟรมยาเส้นนี่คืออะไร
ย
อ๋อ
อุ้ย
อื
แย่แล้ว
ม ทำไมตรงนี้มันจะไกลไปป่าวะ
อ้าวไม่
โอ้
แต่เกตก็มี
แย่นี่ว่ะ
แต่เกตก็มี แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า หลุมนี้มันไกลขนาดไหน สองเท่า ถ้าเกิดไปตรงนี้ก็อาจจะไม่ถึง
มีการคำนวณกันเกิดขึ้น
<laughs> คำนวณไปละเอียดยิบ ช่างหัวมันยัด ยัดเกตอย่าไปกลัว
โอ้โหแบบนี้ก็ได้แล้ว
ปิ้ว
ไปเลยฮึบ โอ้โหไม่ลงเว้ย
เออดี
สุดยอด ถึงไม่ลงก็สุดยอด เอาแล้วนะลองตีแบบกึ่งกลางดูแล้วกัน
เห็นที่หนึ่งมันใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เขี่ยลงมา
ทำไมท่าน
เอ้ยอะไรมาเนี่ยทำไมไม่ลง
นี่เป็นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเสื้อผ้าหรูไม่ได้เกี่ยวนะฮะ
เออ
อ๋อ
ทางแยกวัดใจเลยเนี่ย
คนจนก็มีสิทธิ์
โอ้โหประโยคนี้ก็มา
คนจนก็มีสิทธิ์เกิด
โอ้โหไม่ลงอีกชิบหอย หลุมดำแบบนี้คงไม่ได้ตังค์แล้วมั้ง เสียใจจ้าเสียใจ ไปแล้วปั๊บ ได้สองร้อยสามสามเลยนะ
โอ้ไม่ปังไปไปไกลไปไกลเลย
double bogey เฉย
ไม่ติดสปินหลังนี่เลยไปไกลไกลมากๆอ่ะไม่ไกลเท่าไหร่
อ่า ใจมาใจมาท่าน
แปะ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 
หวัดดีท่านเกต
สวัสดีท่าน
โอ๊ย ตกจุง
เกิดอะไรขึ้นท่าน
เกบุรีบอกกระตุกจุง
ชิป
มันไม่ปังย่าน่ะมันไม่ปังย่า
ใช่มันยากท่าน มันเยอะไปเปล่าวะ
เออ
อืม
โทโม
ลายมันยากนะไอ้หลุมนี่มันหลุมบ้าอะไรเนี่ย
ใช่ใช่เขียนสองรอบเหมือนกันท่าน
นี่ไง
ใช่
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่ ไม้ต้องยาวกว่านี้หน่อย
ใจต้องมา
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ไม้ใหญ่ใจต้องนิ่ง
ไปเลย
อ่าอย่างน้อยก็ไม่ที่โลนะ
สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกสองร้อยสิบหก
อันนั้นให้ท่านครูเข้าไป
เฮ้ย
<laughs>
พูดอะไรไม่เข้าหูเดี๋ยวกัดหูขาดเลย
เอ๊ะ
โหดโหดโหด
ปังย่าปังย่าปังย่า
ครูเฉือนครู
อ้าวท่านจะเฉือนตัวท่านเองอะนะ เออ
โอเคอย่างน้อยก็ยังรอดผ่านช่องแคบแคนาดาได้
อื ม
รู้อะไรไหมยัดเข้าไป
มะละกา
ยัดเข้าไปอย่าไปกลัวยัดเข้าไป
ไป
มียาก็โดบเข้าไป
น่ะ
ยกเข้าไปเลยนะ
โอ้ยเนาะมันก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมา
ไป
เบอร์ดี้ทุกหลุมเลยเว้ย
ลงเหอะ ลงเหอะลงเหอะลงเหอะขอร้องปะโถเอ้ยทำไมไม่ลง
อืม โหนี่ขนาดยัดนะเนี่ย
อุตส่าห์ขอร้องแล้วร้องขอจะให้อ้อนวอนวอน
ขอร้องแล้วร้องเหรอ
ร้องขอ
เฮ้ย
ขอร้องและร้องขอ
ทำไมฉันกำลังขอร้องให้ลูกยิงลงหลุม
อ้อนวอนเธออย่าไป
ทำไมลูกมันไม่ลงหลุมสักทีเลย แม่งหลุมดำมาสองรอบแล้วโคตรจะเซ็ง
อืม
โอ้นะ
หลุมดำสองรอบแล้วเหรอคุณครู
ใช่ดิ เฮ้ย
เดี๋ยวนะหลุมนี้มันโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
มังกรบินผ่านได้แหละเธอมีมังกรบินผ่านได้ไหมกีด
ไป
รู้เลยไหม ต้องใช้เซซิเลียโทมาฮอคสปินเคิร์ฟ
ว่าไป
โอ้โห
ดูท่าดูชื่อดูชื่อ
อืม โทมาฮอคสปินเคิร์ฟอ้า
แล้ ว
เด้งภูเขาไปเลย
นี่ไง โอ้โห
เวนเอ้ย
เซเลียโทมาฮอคสปิมเพิร์ฟ
โทมาฮอคสปินเคิร์ฟ
จะเป็นเพิร์ฟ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 
มันไม่ติดปังมันก็ไปไกลเลยทีนี้
เราจะเก็บเกรดไว้นะคะเราจะใช้ยาแดงแทน
เออ
ยาแดงอ่ะยาแดงก็ดีเหมือนกัน
พัง
ผมใช้นี่แล้วกัน ท่าในตำนาน
ท่าอะไรท่าน
ปิดตำนาน
อาจจะบ้า
เดี๋ยว
เออ
ปิดตำนานท่านแบงค์สลาตัน
ทำไมต้องสลาตัน
โฮฮะเด้อ
เออโคโนฮะเสร็จซื้อ
ไกลเลยหลุมไหมวะเนี่ย
ไหลไปไหลไป
โอ้ยโฮฮะงาน้กูเละ
อู ได้อยู่
ก็คงจะเบอร์ดี้มั้งเบอร์ดี้ใช่ไหมเบอร์ดี้นะขอร้องละโอ้โหลายอะไรวะเนี่ย
ไปเลย เออ
เกลียดลายมันมากเลยลายไอ้พัดเนี่ยมันมันมันโหดร้ายทารุณ
ไอวิกตอรี่
โอ้โห
ลายพัดมันโหดร้ายทารุณ
ลายจะลงไหมวะเนี่ย
ลายมันบ้าบออ่ะให้คนตีหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยโอ้ย
เออ
พาแล้ว
ก็จะโดนน้องๆด่าพี่เกดว่าพี่เกดกาก
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีท่าน
ไม่เป็นไรนะพี่เกต
ถ้าท่านไปไกลบอกเลยฮะท่านเฉียวหลุมเหรอ
ไป เออโอ้โหเลยเลยเลย
อุตส่าห์เบาไปตั้งหนึ่งบล็อกแล้วนะ
โอ้ บอกเลยท่านถ้าไม่ลงอันนี้ยากโคตรลายแม่งเลี้ยว
ลายแม่งโอ้โห กด eagle เลยเนี่ย
<laughs> ใช
โอ้โห
่
ไม่เชื่อใครไม่เชื่อเธอแล้วจะเชื่อใคร
อันนี้ต้อง
แต่ท่านกิฟดีนี่ก็แซงผมแล้ว เอาเลยท่าน
อืม
อ้าไม่ถึง
อ้าวนั่น
ค่
ไปเลย
ไงใช่ผมบอกแล้วลายมันโหด
ะ ลายแม่ง
ลายมันโห
ลายแม่งจังไรมาก
ด
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอย่อลงมา
ถ้าติดเคิร์ฟมันก็ไปได้เอ้ยชีวิตและทรัพย์สิน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่นี่ได้อยู่
โอเค
อุตส่าห์เหลืองมาทุกตา
ไป ลงหน่อยดิลงหน่อยดิลงหน่อยดิมาโถเอ้ย
โอเค
ทำไมพี่เกฟไปโอเคตรงนู้น
อืม
ไอผมไม่ลงอยู่คนเดียว
Eagle
เฮ้ย เกตอีเกิลเนาะ
Eagle
Eagle
ไป
ตีตีระยะไกลแล้วลงเลย
โอ
โอ้อะไรวะ
โอ้โห
้ยนี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
ขอสักทีเถอะ
ขอ สักทีชื่อหัวใจ
Tomahawk spin curve ได้แล้ว อืม มันไม่ curve อะมันโกง
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมทำไมทำไมหลุมดำรอบที่สามเย
เฮ้ย ผมใส่ curve ไปแล้วนะอ้าว
้ปิดไฟเลี้ยงกูร้องไห้แล้ว
ไม่ใช่ โอ บี อ่ะ เอองั้นก็โอเค
ทำไมต้องโบกี้
ไอเราก็นึกว่าจะติด โอ บี
สะเทือนใจ
ตะเตือนใจแป
อุ๊ยบังเกอร์เลยอ่ะ
ตาเตือนไต
๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยวดำบังเกอร์ อย่า
อืม พาสาม โอ้ย เวรกรรม เอ้ย ไม่เป็นไร
โอ้โหชิบหอยไปลงข้างๆต้นไม้แล้วติดข้างๆต้นไม้
ก็คงจะต้องพาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีมีสิทธิ์ได้โบกี้ด้วยซ้ำ
อะไรวะเนี่ยเอาบักข้างๆต้นไม้อีกชิบหาย
โอ้
เอาแล้วไงโอ้โห
ย
หลุมนี้มันเป็นหลุมฆ่าฆ่ากันใช่ไหม
ก็บอกแล
โอ้ ย้
ว เออ หลุมฆ่าคน โอเค อย่างน้อยยังพา โอ้ แค่พาก็แทบจะแย่แล้ว ทันคลิปแซงไปยัง เอายังแหละ
แย่ แย่
เมื่อกี้ทันเกรดหลุมนี้ได้อีเกิลไก่ อืม น่ากลัว น่ากลัว
โอเค จัดไป จัดไป
ไปไหนท่าน ท่านจะไปไหน
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปริบปิ๊บปิ๊บ
ไฟกระพริบ เออไปเลย
ปิ๊บปิ๊บ
ฮึบ
ถอยทำไมฟรา
อ่า
ทีเงี้ยติดปังเปรตเอ้ย
หนู ขอแล้วนะ ขออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ชีวิต
ขอใครคุณภู
ขอใคร
ขอให้ขอให้ตีลงหลุมเนี่ยหนู
อ้า
ไปเลยลูกพ่อ จงลุกโชนเหมือนกับหัวใจของฉันเลย
นี่ ทุกคนต่างหัวร้อน
โอ้ ย
เฟรมไคเซอร์ เออไม่ลงหลุม
ให้มันไหล
สวัสดีคุณโพหลุมดำแล้วเนี่ย
สวัสดีแกสวัสดีหลุมดำเหมือนกัน
ไป
รู้อะไรไหมฟักอิด
เอ่อ
ยัดนี่
นี่ไง ไม่ลงนี่ต่อยปากแตก
<laughs>
<laughs>
ปล่อยใครวะคุณครู
ต่อยหลุมนี่แหละชิบหอย
ต่อยมันยังไงท่าน
ใจหลุมปากแตกแล้วมะ
ลงมา เออ โชคดีที่หลุมมันช่วย
หลุมมันจะปากแตกหรือมือจะแตกก่อนก็ไม่รู้เลย
เออ
โอ้ย
ท่านจะโดนหลุมต่อยปากแตก
ใช่ผมจะเอาโคกับหลุมเลยถ้าหลุมมันไม่แตกผมจะค้อนทุบอีกที
อืม
ซ้ำด้วยสโตนโคแล้ว first blood แม่งเลย
ท่านทำยังไง ท่านทำหลุมได้ยังไงวะ
ผมคนจริงไงท่านต่อยกับคนไม่ใช่นะต่อยกับหลุมเนี่ย
เอาไม้แงะหลุมออกมาแล้วค่อยทำไง
โค้ดลายสายอาถรรพ์ด้วยมันไส้
นึกภาพไม่ออกเลยจริง
เออ
มันไส้โว้ย
อ้าว ท่านกิฟต์ก็เลยขึ้น
มันไส้มันไส้ มันไส้กระตุกด้วยเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม มีใครกล้ากล้าไต่ภูเขาไหม
มันก็ โทโมฮอค เออ
เออ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เป็นไรท่านเกตใจเย็นท่านใจเย็นท่านเกต มันมีวิธีที่ถึงทีเดียวถึงบอกว่าถ้าเกิดผมไอ้นั่นนะมันจะโอ้ยแต่มันก็น่ากลัวอยู่
ไอ้นั่นอะไรท่านไอ้นั่นอะไร
ไอ้นั่นก็คือไอ้นี่แล้วก็ไอ้นั่นแล้วก็อย่างนี้แหละท่าน
นี่ไงลงไป นี่ ขอสักครั้งให้ผมเป็นเกย์ได้ชื่นใจ
บ้า
เดี๋ยว
นี่
อ๋อมันมีเวลาเพิ่งจะเห็นเวลาเหลืออีกสองนาทีเวรกรรม
ลงลุก
<laughs> ชิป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 เดี๋ยวไม่ทัน
มันไหล ไป ลอยลงสู่ทะเลด้วยรักเธอ
ตีไปไกลยาวๆ
โอ้ย ไม่ Pangya บ้าเอ้ย
ท่านครูไต่ภูเขาเลยอย่าไปกลัว
ไต่อะไรท่านท่านจะมาหลอกผมเหรอ
ทำไมตั้งเวลาน้อยจัง โอ้โอ้ยหยุดหยุดหยุด
ผมก็ตกใจ
หยุด
สะดุดรักที่พักพิง
โอเค
ไม่น้อยหรอกก็สิบห้านาทีอ่ะ
ปกติเรายี่สิบห้า
เนี่ย
สิบห้าพอ
ร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ด
เนี่ย
โอเค
ห้า
เกสเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ท่านเกสไปอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> คนเดียวยังไม่ได้เลย
ใช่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 
อย่างท่านครูเนี่ยเพิ่งจะอยู่ต้นหลุมแปดเอง
เออเฮ้อ
แต่ยังอยู่หลุมเจ็ดอยู่เลยเนี่ย
เวรกรรมท่านกิฟจะไม่ทันแล้วนะ
โคตรเลย
เจ๊จะเร่งทำไมเนี่ยแค่สิบห้านาทีจะบ้าแล้ว
เสร็จแล้วเย้
เน
เออชนะอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยไอ้ชนะที่ยิ่งใหญ่มันจะมาพร้อมกับภาระเร่งรีบ
โอ้
ที่ไม่ลงอีกแล้ว
เออเฮ้อลงเว้ยโว้
ลงไอ้บ้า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 
มาดิ
ท่านได้อะไรดีใจขนาดนั้น
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ท่าน
โหดีใจกันได้โห
โอ้โหยิ่งกว่า hole in one อีกแค่ลงหลุมได้เนี่ยผมก็ร้องไห้แล้วท่าน
ร้องไห้เลยใช่ไหม
จะร้องไห้ออกไปสาธยาแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
โอเคยึบดีดีดี ที่เรานำได้นี่เพราะโหล้วนๆเลยเนี่ย
ไป เหลียวดำบัง
เวเด้ยเหลือแค่สามสิบวิคืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยเก๊
อ่า
จ้า
เร่งได้ไหมเร่งเลยโอเคเออ ท่านครูเออท่านครูเขามีนั่นอยู่ผมก็ ลืมไปว่าเรามีแล้วใช้เลยแล้วกัน ไอเร่ง speed เนี่ย <laughs> ต้องใช้แล้ว
โอ้ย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 ไม่ทันยังไงก็
เออ
กดกัน
ไม่ทันเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รัวๆวูไปเลยเร็ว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 
โอ้ยกว่ามันจะขึ้น
สิบวิสิบวิเวได้สิบวิเวได้แล้วสิบวิสิบวิ
เร็ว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 
เอ้ ยฟังเอ้ยโอ้
ไอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ยพัง พัง พัง อ้
แล้วนั่นไงว่าแล้วเวลาหมดก่อนที่หาย
ค้างกดหยุดอัดไม่ทันด้วย
โอ้โห
กดไม่ทันด้วยโดนปรับเท่าไหร่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยเกดแม่งโกง
อะไรวะเนี่ยผมที่สี่